สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เหมือนเดิมมาดักหนู ที่หมายนู่นนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นมาดูกันเพราะว่าวางไว้เสร็จแล้ว เบิดยัง เหลือสองหลัง เร็วเร็วเร็วใส่ลีลาเว้ย ขนาดกูหลายกว่ามึงอีก
หลายตีนเนี่ย
ถือบ่วงอ้อมไปอ้อมมาอยู่ไหม
กับมึงจากหลัง
30
30 ขีด นี่
เอ้ย
หมานครับพี่น้อง
ได้ปะ ว่าแล้วหลังแรกกูป๊าดโห
ขาด
เฮ้ยบ่วงอะ ถือคอปะ
ขวา
อุ้ย
หมานครับพี่น้อง
คักแต่ว่า ว่าแล้วคันใส่นี่มันสิถือก บอกว่าหนูแลนนี่หูอยู่นี่
ใส่หูมัน
นี่หูอยู่ใต้นี่มันขุดขึ้นไปเทิงสั่นไหม
ว่าแล้วเห็นแต่หยาอยู่
แล้วมันแลนมาทางนี่ กูว่าอยู่ลักกลับไปใส่วะ
ขาเลยบ่ นี่เอาไป
ฮะ
ขาเลยบ่
ขาดแล้วบ่มีแนวใส่ เอ้ย เรียบร้อย
หลังแรกแหกมาครับ
เอาไว้นี่วะ นี่ถือไว้น้ำ เอาไปใส่หน้ารถไว้ไหม โอ้หลังแรกแหกมัน <laughs> ฝีมือผมนี่ เป็นไง ผูกไง
โอ้เลือดแมงกินนะที่แกงกูเหี้ยปากว่า
อู้แสบแล้วไปยามอีก หัวก็ลงมาหลังแรก ถือก็ กลับกับเรือ โอ้
นี่นะครับ โอ้ เขาดีวะเขา
ไหน หนูน้อยว่าเลย
หนูสิง เอากระปดเอา
โอ้ เดี๋ยวใส่ไม้ก่อน